นี่ครับคนอร่อยมากลูกค้าไม่อยู่เราพูดเสียงคนเดียวได้นะอร่อยมากเมื่อกี้เราแอบพูดอร่อยอร่อยมีม,มีมีลูกค้านั่งเขาเออมยิม้มเราก็เขินรีบออกไปข้างนอกไปถ่ายวิวข้างนอกแล้วก็กลับมาใหม่ตอนนี้ไม่มีคนแล้วเพราะว่าก็กินกันอิ่มก็ยกไปชุดใหญ่แล้วเราต้องรีบพูดทําไมอร่อยอย่างนี้คุณคุณแม่อร่อยมากอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยอร่อยมากทุกอย่างเนี่ยอร่อยหมดเลยไ,ไก่ไนุ่ม,มเครื่องเทศ น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดน้ำจิ้มเนี่ยเนี่ยคิดได้ไง่ายแล้วก็ข้าวมันไก่ก็นุ่มข้าวกร่วล้วนกําลังดีน้ำจิ้มก็เลิศเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาก,กัดถูกพริกยังไม่เผ็ดเลยมันเคมเข้มข้นอร่อยอร่อยมากอร่อยมากแล้วที่สําคัญนะนี่เราเราได้สั่งกะเพราไข่ดาวมานะแม้แต่ไข่ดาวยังทอดอร่อยเ่ยเนี่ยอร่อยมากมันมีความเป็นคุณภาพอร่อยแบบคุณภาพอะ่ะอร่อยแบบอร่อยอะ่ะแล้วก็น้ำน้ำซุปนี่โอ้โหทัอรย เข้มข้นมากอร่อยมากแล้วที่ไม่ได้อวยนะพูดเรื่องจริงนะเรื่องจริงทุกคนนี่ถ้าเกิดมีคนนั่งในร้านเราจะไม่กล้าพูดแบบนี้นะกระเคินอืมตำเลทองทริกเนเจอร์คืออะไรนะครับคุณแม่ข้าหมกไก่อ่ะอ่ะข็หมกไก่นี่แน่นอนเลยเมื่อกี้กินแบบนุ่มข้าวก็ล้วนของแท้แสดงว่าแม่มีความเป็นมุสลิมตะวันออกกลางเหรอมีเชื้อข้าวหมกแท้แน่เลยใช่ไหม อะไรนะครับอินเดียเอานี่ไงต้นตำรับของของข้าวหมกต้องอินเดียใช่ใช่นี่ี่เนี่ยทุกคนทำเลอยู่ตรงรถไฟนะปกติลงรถไฟเท่าก็มากรุงเทพเนี่ยเราจะข้ามไปฝั่งนู้นจะเจอวัดออร่าวัดมหา,าธาตุถูกไหมฮะแล้วก็เลินไปนี้ก็วังนาลุงนารายที่ก็จัดงานกันแล้วก็ศาลพระกรุงพระการก็เลี้ยวขวาไปก็จะมีลิงตรงนั้นนะแต่ถ้าเกิดเราข้ามทางรถไฟมาทางฝั่งนี้ อย่าทางรถไฟตรงนี้ทุกคนก็จะเจอร้านเดินเข้ามาถึงต้นจามจุลีใหญ่ๆตรงนี้จริงๆชื่อร้านล้วคุณแม่เออเสิร์ชหาก็ได้ทุกคนร้านข้าหมกไก่มันจะขึ้นว่าซอยโกษา<อ>ใช่ไหมครับแต่มันชือ่อผมอ้อมไปนู้นมันขึ้น2กิโลเนี่ยผมผมข้ามทางรถไฟไปแล้วพีคนบอกมันขึ้นทางทาง ตอนแรกมันขึ้น200กว่าเมตรที่ผมอยู่ที่ตลาดผมก็อ่ะมาดีกว่าใกล้ๆถ้ามันขึ้น2กิโลตอนแรกที่ผมอาจจะเปลี่ยนใจแต่โชคดีว่าเราตั้งใจมาหาว่าโกษาปานบ้านโกษาปานตามรอยผมลิขิตละครกําลังดังแล้วมันดันขึ้นซอยโกษาแล้วทําไมมันขึ้นซอยโกษาคุณแม่ีากโกาปานตรงไหนตรงไหนที่มันอยู่แถวแถวนี้ใช่ใช่ใช่แล้วเขาอยู่ตรงไหนที่เป็นที่ท่องเที่ยวตำหนักอะไรสักอย่างเงี้ยที่ อยู่ในวังเลยใช่ไหมครับอ๋อผมเึีวก็แยกออกมาเมื่อก่อนนเราอาจจะคิดว่าตรงนี้มันเก็ดสถานก็ได้ครับครับใช่เมื่อก่อนพระนารายณพระนารายณอยู่ที่นี่จัง8ปดเเดือนต่อปีนะแทนที่จะไปอยู่กรุงศรีท่านรักที่นี่มากถึงบอกว่าเมืองที่เนี่เทมากนะฮะ จะมีงานใช่ไหมคะงานแผ่นดินทองสมเด็จพรนารายท่านทุกคนต้องเตรียมเลยค่ะข้าบมากินข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ร้านนี้มีครบเลยมีอาหารตามสั่งด้วยก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซุปหางวัวทุกคนร้านข้าวหมกไก่ซอยโกศาขึ้นแบบนี้เลยอะ่ะขึ้นแบบนี้เลยถ้าเกิดเสิร์ชหาแต่จริงๆมันชื่อถนนซอยโยธาเทพเหรอ,อนนคะใช่ไหมนนโกซาบาอ่าใช่ใช่คุณอ๋ออ๋อโอเคอร่ยรอยมากทุกคนเดี๋ยวขอกินต่อนะ ะะกูสาปาดนี่ก็คือรุ่งเรืองตอนสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นที่โปรดปราปนไปเจริญสัมพันธไมตรกับพ,พระเจ้าหลุยที่นู่นถึง6เดือนนะถึงได้กลับมาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำให้เรารอดผลจากตอนนั้นมีชาวฮอนแลนด์ฮอลัอนดาก็ล่าอาณานิคมหรือเราอาจจะเสดชาวฮอลแลนด์ก็ได้นะแต่เราไปดีเป็นมิตรกับฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยรอดมาด้วยอะไรใดๆประมาณนี้อืม,อ,มอร่อยมากอ,มอร่อยมากทุกคน อร่อยมากยองเท็กอเวไปกินต่อดีไหมทุกคนอืมเยอะมากเอาี่เจอเจ้าของตัวจริงก็เลยคุยสดๆเลยฮะทุกคนจา้าอร่อยมากนะฮะเียวจะมีซุปหางวัวด,ด้วยนะที่นี่อือร่อยมากอร่อยมากทุกคน อร่อยมากอันนี้เราต้องไปแซบต่อนะฮะไม่ใช่ทิ้งนะฮะน,นี่จริงจริงกินกนว้างนะฮะอืมไปแซบต่อะคะ่ะทุกคนจ้าเดี๋ยวหาว่ายังนู้นยังนี้นะฮะอ,อร่อยมากมแมงตามรอยมรคมลิขิตตึมาได้เจอร้านอร่อยอร่อยจริงๆแบบนี้เลยอะ่ะอือ มเดี๋ยวจะเดินออกจากร้านไปนะจะไปวังนารายกันนะทุกคนนะคะอร่อยมากบอนบอนโอ้ทุกคนดูสีร้านโอ้ยขายดิบขายดีเนี่ยเรากำลังจะออกนะ ไปก็จะเทิทางรถไฟเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนอุ้ยถายดีเห็นไหมเรื่องของข้าวหมกไก่เนี่ยเราเคยอ่านเรื่องของกาบเหจเรือชมเครื่องข้าวหวานไหมบทประพันธ์ในรายการที่สองอ่ะที่บอกว่าข้าวหุงปรุงอย่างเทศรถพิเศษใส่ลูกเอ็นอุ้ยแายแล้วดูสิรถไฟมาเห็นพอดีเห็นไหมไม่ไกลจากรถไฟฮะร้านข้าวหมกไก่นะฮะซอยโกษาทุกคนอยู่หลังรถไฟเลยข้างรถไฟเลยอ่ะมาที่ ข้าวหุงปรุงอย่างเทศเดีย๋ยวจะใส่เครื่องเทศทุกคนเห็นไหมคำว่าเทศในที่นี้ก็หมายถึงแขกเทศในเครื่องเทศของแขกอิสลามหรือว่ามุสลิมจากเปอร์เซียอินเดียแล้วคุณแม่ก็เป็นต้นฉบับมาจากลึกๆมาจากอินเดียด้วยนะมีการติดต่อกับกรุงศรีอยุธยามาชาวอินเดียเนี่ยจนถึงทําให้ได้เป็นจุดกําเนิดให้คนได้รู้จกักการเรียนรู้แบบหุงข้าวปรุงแบบเครื่องเทศเป็นแบบเป็นข้าวหมกหะหุงแบบข้าวหมกไก่เป็นอาหารแบบอิสลาม ข้าหมกกงหมกไก่กต่นี้มันมีหมกเนื้อหมกแพะใช่ไหมทุกคนอ่ะไปโลข้ามไปทุกคนจา่าเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกไม่ได้โพสต์แล้วจะเอาเมมที่ไหนมาถ่ายเดทุกคนใช่ไหมต้องเก็บความจำเอาไว้นี่ฮะต้นตาลอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งต้นตาลน,นะทุกคนถ้าไปฝั่งหนูนเนี่ยฝั่งวังนารายทุกคนจ่าบ้านโกษาปานจะอยู่ฝั่งนูนใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนั้นพระปางสามยอดเห็นไหมนี่นี่น,น,นี่พระปางสามยอดเห็นไหมแล้วก็ศาลพระการจะอยู่ตรงข้ามกันนี่รถไฟมาจากตะพานหินเข้ากรุงเทพนะครับเนี่ย นี่ครับทุกคนวังนารายคู่บ้านสักประการคู่เมืองกลางสามยอดหรือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนปา่าสักจนลสิกิดก,กล้องแผ่นดินทองสมเด็จพระน,นารายทุกคน <c oughs> ที่สําคัญนะพนักงานเจ้าหน้าที่การรถไฟขายตัว๋วจะน่ารักมากพูดคุยดีมาก ทุกคนเราข้ามทางรถไฟหลังจากที่มาจากข้าหมกไก่ข้ามทางรถไฟมาก็ถึงวัดมหาธาตุเลยทุกคนสวยงามมากเห็นไหมครับทุกคนถ้าเกิดเป็นวัดนครโกสาเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเราไม่ได้ไปเมื่อกี้อยู่ใกล้วัดก้ากลานข้าหมกอะฮะแต่ว่าเราข้ามมาฝั่งนี้ก่อนนี่คือวัดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุใช่ไหมผมชอบเรียกผิดว่าเป็นวัดมหาธาตุวัดอะไรมันจะซื้อคล้ายนี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลบบุรีน้าถานีรถไฟจลกยุคนจ๋า ตรงนั้นก็จะเป็นสารพระการพระปาปง3ยอดนะฮะมีลิงเยอะแยะมากมายแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นที่เป็นข้าหมกไก่เมื่อกี้ที่เราไปมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากําลังหาที่เกี่ยวกับโกษาปานอ๋อวัดบ้านวิทยาเยนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับโกษาปานเนาะโอ้แต่ว่าโกษาปานน,านี่จะเป็นสมเด็จพระนารายณ์ตอนยุคนั้นที่บอกว่ารุ่งเรืองมากเลยนะครับทุกคนอ,อาทุกคนด้วยเวลาจํากัดและเมมโมรีจํากัดนะเอาเป็นว่าวัดของโกษาปานอ่ยจริงๆเขาบอกว่า นะครับแต่ก่อนอื่นพูดถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุก่อนใช่ไหมเราชอบเรียกผิดอะ่ะบางทีเรียกว่าวัดมหาธาตุบ้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุบ้างคือเรียกไม่เต็มสักทีทุกคนจดจำน,นะครับทุกคนเดินไปก็จะเจอลิงเยอะแยะมากมายอย่าตกใจนะคะวัดของประจําโกษาวัดประจําโกษาปานนะครับเจ้าพญากโกษาปานเนี่ยนะครับก็จริงๆเขาบอกอยู่ยุทธยานะครับไม่ใช่วัดเมื่อกี้ที่เราบอกนะนั่นคือไม่ใช่ทุกคนเป็นชื่อคล้ายๆกันเฉยๆ ะะแต่จริงวัดที่เป็นเ,เจ้าพยาโกสาปานไปบูรณะอนะช่วงตอนป่ายุทธยานะฮะก็ชื่อว่าวัดสม,มณะนะฮะสม,มณะโกฏถารามนะฮะทุกคนแต่ชมความงามตรงนี้ไปก่อนเราไม่ได้ไปนะเพราะอยุทธยาวันหลังเราค่อยไปตามหาแล้วกันทุกคนแล้วก็วันนี้ถ้ามีเวลาเราก็จะไป เพ,เ,เพราะที่นั่งวิทยาเยนใช่ไหมที่ต้อนรับอุปทูมสมัยก่อนนะเวลาพูดฝรั่งทรงฝรั่งเศสมาเนี่ยเพราะว่าลบ,บุรีมีความสําคัญมากเลยสมัยยุคพมิตรพันารานะทุกคนเอาเป็นว่าเรารีบโพสต์คลิปนี้เก็บเอาไว้แต่ยังโพสต์ไม่ได้เพราะว่าต้องอาศัย WiFI ของโรงแรมเพราะว่าเป็นช่องอะไรช่องลาก เรามายกนี่เครื่องช่องสำรองเนี่ยไม่ต้องใช้ไวไฟออไม่ต้องใช้ไว fi, ไฟใดๆก็โพสต์ได้เลยเพราะว่าใช้เป็นรายเดือนแต่ว่าช่องที่เป็นช่องหลักกับกลายเป็นว่าไม่สามารถจะถ่ายโอนมาเครื่องใหม่ได้ก็เลยใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเก็บรักษาช่องเอาไว้เฉยๆทุกคนมันก็เลยต้องง้อ Wi-Fi เวลาเข้าโรงแรมหรือสถานที่ใดๆมี WiFi แล้วก็ได้โพสต์คลิปที่เราถ่ายถ่ายมาได้ต่อเนื่องได้ทุกคนโอ้ยตรงนี้มีริ้วชาทุกคนจําได้ไหมนะครับมีริ้วชาปะเดี๋ยวเราไปกัน วันน้เรามาเช้าไปริ้วชายังไม่เปิดเลยทุกคนดีครับทุกคนน่ารักไหมสานรพระการ์พระปางสามยอดนะฮะเสดายไม่ได้กินริ้วชาว่าจะไปอุดหนุนริ้วชาเพราะว่าเขาเป็นร้านชาที่ขายดีมากแล้วก็อร่อยมากไม่ยิ่งนะฮะนะฮะบอกตรงว่าร้านที่เราลงเนี่ยไม่ยิงเพราะบางร้านชานมเราเคยไปติดต่อว่าจะแบบถ่ายให้อองยิ่งมากก็ทําท่าเหมือนกับแบบว่า โยิ่งยะโสไม่น่าสนับสนุนไม่น่าไปซื้อค่ะทุกคนร้านไหนยิง่งเราจะไม่เอามาออกนะจ๊ะพูดกันอย่างนี้เลยนะคะบางคนหยิ่งมากนะฮะเขาจะยิ่งยะโสมากแต่บางร้านน่ารักมากแล้วก็สนับสนุนให้ใ่อุดหนุนนะจ๊ะนี่ฮาสาร,รการทุกคน